สวัสดีค่ะ ในหน่วยไตเทียม เรื่องของอัคคีภัย เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ และต้องมีระบบการจัดการที่ดี เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัย เราต้องตระหนักและเห็นความสำคัญของชีวิตและทรัพย์สิน ทางสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย ได้วางแนวทางในการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยไว้แล้ว ซึ่งสามารถนำไปใช้กับเหตุฉุกเฉินได้ เช่นเหตุระเบิด แผ่นดินไหว ทางคณะผู้จัดทำได้จัดทำวิดีโอสาธิตแนวปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เชิญชมพร้อมๆกันค่ะ ในหน่วยไตมีการ conference มอบหมายหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยก่อนเริ่มงานทุกเช้า ดังนี้ พยาบาลหัวหน้าเวรเป็นผู้สั่งการและโทรแจ้งโรงพยาบาล พยาบาลคนที่2ขนย้ายผู้ป่วยเตียง 1-5 พยาบาลคนที่3ขนย้ายผู้ป่วยเตียง 6-10 พยาบาลคนที่4ขนย้ายผู้ป่วยเตียง 11-15 ผู้ช่วยพยาบาลคนที่1และ2ช่วยดับเพลิงด้วยถังดับเพลิงณจุดเกิดเหตุ ผู้ช่วยพยาบาลคนที่3และ4ช่วยขนย้ายเครื่องมือแพทย์สำคัญอันดับ1ได้แก่ CPU
เกิดเหตุไฟไหม้ไมโครเวฟในห้องครัวน้องจองพยาบาลน้องแนน
อะไรนะพี่วัน
ไฟไหม้ในห้องครัวไมโครเวฟ
ไฟไหม้ในห้องครัวจ้าจ้าจ้า เกิดไฟไหม้ที่ห้องไตค่ะ ทุกคนเกิดไฟไหม้ในห้องครัวเตรียมอพยพผู้ป่วยค่ะ
อันดับแรก ตั้งสติ และให้ปฏิบัติตามแนวทางสำหรับผู้ป่วยฟอกเลือด 1. กรณีนั่งโซฟา ผู้ป่วยปรับท่าให้อยู่ในท่านั่ง กรณีนอนเตียง ให้ลุกขึ้นนั่งบนเตียง 2. ผู้ป่วยหรือพยาบาล กดปิดปั๊มเลือด บัตรปั๊ม กรณีพยาบาลไม่เพียงพอ ให้ผู้ป่วยทำเป็นอันดับแรก 3. ผู้ป่วยหนีบสายส่งเลือดทั้ง 4 จุด 4. พยาบาลปลดสายส่งเลือดโดยไม่ต้องถอนเข็ม 5. สำหรับผู้ป่วยที่มีสายสวนหลอดเลือด แคททีเตอร์ ให้รอความช่วยเหลือจากพยาบาล ห้ามดึงหรือตัดสายสวนหลอดเลือด 6. ผู้ป่วยออกไปตามทางฉุกเฉินที่เตรียมไว้ ความปลอดภัยด้านอัคคีภัยจะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และเมื่อทุกฝ่ายเห็นถึงความสำคัญ ก็จะสามารถควบคุมและระงับเหตุได้อย่างรวดเร็ว เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย และบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ ขอบคุณค่ะ